ครับผมสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาสั่นตอกนะครับ ก็ออกมาดึกหน่อยครับ เพราะว่าลมมันแรงตอนหัวค่ำลมแรงก็ ลองมา เช็คหมายดูนะครับ ก็ ป่ายะขา นะครับ อาจจะไม่ได้เห็นสภาพหมายใน ตอนที่มันสว่างนะครับ ก็ รวมๆนะครับ ตามแนวต้นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ จะเห็นลางๆนะไฟที่ผมส่องไว้ นะก็เดี๋ยวผมก็จะสั่น นะครับเขย่า ด้านหลังพงหญ้านี่จะเป็น คลองนะครับ เป็นคลองตรงนี้เป็นคันดิน นะครับ ก็ยาวไปยังนู่นแล้วนะครับ จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนู้น นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับผม ลืมบอกครับ ขออภัยก็มา กับตอก นี่ครับ ตอก ของปีที่แล้วครับ อันนี้ตอกของพี่ชายผมเองครับ ตอกซิ่งสามชานะครับ แล้วก็มากับ คลาสสิกนะครับ คลาสสิกไม้สัก 90 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวติดกล้องเผื่อมีช็อตเด็ดครับ แล้วก็ติดเลเซอร์นะครับ ติดเลเซอร์เพื่อ ไม่ให้พลาด <laughs> นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ หนูใหญ่อีกแล้วครับ ตัวนี้สุดยอดครับ กัดรองเท้าบูทครับ เปิดไฟสว่างก่อนนะครับ ดูครับดูไซส์ นี่ครับ โอ้ยจับตรงไหนดี นี่แล้วกัน ดู ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะ เกินครึ่งโลครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า สุดยอดครับผม ตอกซิ่งสามช่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตสังหารก่อน สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม ก็ สรุปผลงานได้ตัวเดียวนะครับ นะ ก็ตัวนี้ ตัวผู้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ น่าจะตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ครับ แป๊บเดียวครับไม่ถึงชั่วโมงแข็งแล้ว ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วครับ4 ทุ่มแล้วเดินมาประมาณ 2-3 กิโลนะครับเดินเลียบคลองมาเรื่อยๆหนูมันน่าจะออกรอบดึกครับบางตัวก็ออกไม่สุด ตอนนี้ก็เอา ตัวเดียวก่อน เนาะ ก็ผลงาน เลเซอร์ครับ เอาคลาสสิก ติดเลเซอร์มาลอง test เลเซอร์ดูครับนะได้ผลนะครับไม่พลาด ก็ ตอกก็เหมือนเดิมครับ ตอกซิ่งสามช่า นะครับ ตอกซิ่งสามช่าอันนี้ของพี่ชายผมเองนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่อันนี้ผมเขย่ามือซ้ายนะครับ ปกติเขย่ามือขวา โอเคครับเดี๋ยวหนูตัวนี้เราก็ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวเอาไปย่างกัน ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลากัน เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ